เฮ้ย
คืองี้นะหมอผมจะทำการ
แปลก
ผ่าตัดหัวใจเป็นสิ่งแรกแล้วก็ต่อไปผมจะผ่าตัด ไอ้สโตมัค แล้วคุณก็ผ่าตัดขาไปนะหมอ โอเคได้เลยหมออะ
ๆได้เลย
หมอไปไหนอะ นี่ไงเราเป็นเหมือนบ๊อบแล้วตอนเนี้ยไม่มีหัวใจ
อุ้ย
เอ้าหัวใจเราหายไปไหนอะ อ๋อ
ไม่รู้
ตอนนี้หัวใจหายเฉย
อยู่ซ่อนอยู่นี่ อยู่กับเธอหรือเปล่า
อุ้ย
อ๋อไม่ตกอยู่นี่เอง กับสวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วใครไม่รู้นั่นเองวันนี้เราอยู่ในเกม I am ไอ้หมอ ฝากรับชมกันด้วยนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะถ้ามือว่าง ไปชมกันเลย
แย่ละ
เอาละบักไหมเนี่ย เรียบร้อยบักจริง
อืม เดี๋ยวนะ
คือที่ก็มีตั้งเยอะนะแต่เข้าอันเดียวกันว่าต่อฟัก เอามาเลยเพื่อน ไปเลย let's go จะบอกนายไม่ได้เข้ามาอ๋อนี่ไง
อืม
หวัดดีผมหมอชาวเดอร์หวัดดีหมอนิว
สวัสดีจับ
หมอนิวที่เอามาจากนิวโรหรือเปล่า
Poor Bob's heart is on its way out.
นิวโร
โอ้
Luckily,
เดี๋ยว
our
แหลก
เวลา5 ชั่วโมงให้ซื้อ เพื่อน
bioreplicator unit, the Brew,
โอ้แหลกโอ้แหลก
has produced a replacement. The Brew is our
อ้า
ขออนุญาตทะเลาะ
greatest achievement and works almost perfectly.
ขออนุญาต ทะเลาะกับ นี่
My PC cannot play fucking game man
ผ่าตัดหัวใจ
ผ่าตัดหัวใจเหรอเราต้องไปเตรียมหัวใจก่อนละ
มาเลย
Hmm,
กัน
someone's messed with the fridge door.
เราต้องเอาค้อนก่อนเลยเพื่อน
เราต้องเอาบัตรมาก่อนนะเพื่อน บัตรอยู่ไหนอะ อันนี้คืออะไร
ห้องข้างนอก เปล่า
Oh, my old office.
อ๋อ
I rather miss it.
ข้างบนไว้ดู นี่ไง
เกมนี้มันวิ่งได้ปะเนี่ยเดินชักช้าว่ะ
ไม่น่าได้นะ จะเดินลัดอย่างงี้ได้อยู่ เฮ้ยใช่ด้วย เอ้า
ไม่เห็นมีค้อนเลย
ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
ต้องเอาหัวใจ เก่ามาด้วย
Never too soon to plan ahead.
อ๋อโอเค
ต้องเปิดสองฝั่ง
นี่ต้องให้ศาสตราจารย์สอนแต่ค้อนอยู่ไหนอะ
ค้อนเอานี้ทุบไม่ได้เหรอ เอานี้ทุบ
<laughs> เก้าอี้
<laughs> เอาเก้าอี้ทุบได้ปะ
ได้ได้ได้
ได้อยู่นะ I think นี่ไง
ลองลอง
<laughs> ก็แตกเหมือนกันอะ คนไข้โทษทีครับบ๊อบคนไข้ฟ้องแน่นอน เอ้ย
โรงงานหมอเถื่อนนะ
อือ
เอ้ย
เอาแขนขาดแล้วบ๊อบ เอาต่อต่อก่อน
โทษทีบ๊อบ
บ๊อบบ๊อบโทษทีเพื่อนคิดอะไรเพื่อนไปหน่อยอะ อ่ะนะ
เอาขาขาดด้วย
โอเค เอาเพื่อนบ๊อบขาขาดแล้วฉีดยาก่อนดิ ไม่ตุยหรอก อยู่ในมือหมอแล้ว
ดูเลือดมาดิ
อยู่ในมือหมอ อยู่ในมือหมอ มือหมอมือหมอ <laughs>
อุ้ยโทษที
มือหมอ try again
มาตั้งใจละตั้งใจละ
ไม่เป็นไรหมอทุกคนเอ้ยหมอนิวเรามีผิดพลาดกันแน่แต่ว่า คำผิดขอโทษที่เสียใจที่สุดก็คือมาจากหมอแหละ
อือหือ
หมอขอโทษนะครับญาติ <laughs> คนไข้ไม่รอดแล้วเราประแจทุบคนไข้ได้ปะ
ไม่ต้องละเพื่อนเอาขวดน้ำทุบละ
เอ้า <laughs> คนน้ำแข็งกว่ากระดูกคนอีกเหรอ เราขอเบิกอนุญาต คนเลก่อนโอ้ยเพื่อนค่อยๆดึงอย่าดึงแรงอย่าดึงแรง
อุ้ย เลือดกระฉูด
ดึงแล้ว
เลือดกระฉูดเลย
วางไว้ตรงนี้
ไอ้นิวแม่ง
มันไม่ขึ้น
แม่งเล่นง่ายกว่าภาคหนึ่งเยอะบอกเลย บูชานักเล่นภาคหนึ่งมาโคตรทรมาน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเพื่อนได้แล้ว คนไข้เราจะตุยไปนี่
A very fine thoracic surgery, and he still has all his limbs.
โทษนะครับคนไข้ เอ้ยภารกิจเล็ก easy ว่ะเพื่อน
Excellent.
easy เลย เอ
I'm sorry for the
อ เราให้ทำอะไรมาดู ชีตก่อนตอนนี้เรา ให้ผ่าตัดแขนของคนไข้แต่ว่าเลือดคนไข้น้อยมากเลยเราต้องเติมเลือดให้คนไข้ก่อน
เอาแบบ เอาแบบยังไงเอาแบบว่า
เราเติมเลือดให้คนไข้อยู่ ไม
โอ้โห่
ไม่นะคนไข้ฉัน sorry บ๊อบ sorry บ๊อบฉันขอโทษทีบ๊อบ
ดูมันดิ
โอ้หมอหมออย่างร้ายอะหมอ
หมอจะหั่นแล้วนะ
ใจเย็นหมอ เดี๋ยวหาคนไป มันต้อง trade ใช่ปะ
อืม
เดี๋ยวนายหั่น
ไว้ใจได้เลย
ใช่ไหม แล้วก็โย
<laughs>
นให้เราทางช่องเนี้ย โอเคนะ จัดอะไรเพื่อน ชีวิตคนไข้อยู่ในมือนายแล้ว ทำเต็มที่เลย ฉันจะไปเตรียมแขนมาเพิ่ม ได้ฉันเตรียมแขนมาละเพื่อน หย่อนมาตรงนี้นะฉันรอนายอยู่ตรงนี้
เงื้อฮ่าฮ่าฮ่า งำ
เฮ้ยเพื่อนเลือดลดเร็วมากเลยโยนแขนมาให้ก่อนก็ได้นะ
วันนึงเอา
โยนแขนมาก่อนโยนแขนมาก่อน <laughs> เลือดเราเลือดลดเยอะมากเลย
ไม่ ฉีดยาก่อนก็ได้ไหม
ไอ้ปีพรุ่งนี้ไปกี่โมง
ฉีดยาให้คนไข้ก่อนดีกว่า
แย่แล้วเพื่อนเราลืมฉีดให้คนไข้ แย่แล้วไง
ไหวชิวแค่นี้ก็รักษาได้ละ ตื่นมาพร้อมแขนใหม่
ตื่นมาพร้อมแขนใหม่
อันนี้ข้างขวาข้างซ้ายเนี่ย
ข้าง
ใส่มั่วเลยแล้วกัน
เธอ
อืม ไอ้บ๊อบเอ้ย
อันเนี้ยข้างซ้าย
Well done.
โอ
ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่
้
Nothing can thwart the
หว่า
ไม่ยากอยู่ แล้ว easy เลยแต่เราเสียเลือดไปเยอะอยู่
progress of our surgical revolution.
ลืมฉีดยาให้คนไข้ตอนแรก โหเสียไป700เลยเกือบได้อันนี้แล้วเกือบได้ชุดแล้ว
เฮ้ย ไม่เป็นไรชิว
ต้องเอาแข
เอ้ยเจอแขน
นมาแลกเหรอ คนไข้ผ่าอะไรเรายังไม่รู้แล้วแขนมันก็อยู่ข้างในนี่ เราจะเข้าห้องยังไงอะ
เจอละ
ทุบได้ปะ
ปง
อืม
ใจสักที
อืม อืม ทุบไม่ได้อะ
เฮ้ย
คนไข้ต้องการเปลี่ยนแขนเปลี่ยนขาแล้วก็เปลี่ยนลำไส้
งั้นเราปิดแขนปิดขาก่อนมา
ไม่ทำ
เดี๋ยวหั่นเลยเดี๋ยวหั่นก่อน
ไม่ทำไม่ทำ <laughs> ไม่ทำ อ้าวบอกไม่เป็นไรเลย เลือดมีเยอะอยู่เราต้องฉีดยาห้ามเลือดก่อนแล้วกัน ยาห้ามเลือด
เตรียมฉีดแล้วกัน มันฉีดตอนเลือดไหลอะ แขนข้างไหนอะ
ฉีดก่อน ฉีดก่อนไม่ได้เหรอข้างนี้ข้างนี้
ไม่ ถ้าเลือดมันไม่ไหลมันก็ฉีดไปมันก็ไม่มีอะไรอะ เฮ้ย
ข้างนี้
อ๋อ
แล้วก็ขาข้างนี้ What the hell โอ้ พวก โอ้ Calm down man เหมือนคลินิกเถื่อนจริงว่ะ <laughs> โอเคอะนายไปก่อนก็ได้ โอเค
<laughs>
ไอ้เพื่อนแขนขาดเพื่อน
ต่อเลย
<laughs> เพื่อนหยิบยาที
ได้ได้ได้
โอ้แขนนายก็ขาดบ่อยแท้เนาะแบบเว้ย
ต่อแขนกลับเลยก็ได้
เดี๋ยวนี้ต่อง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
ต่อง่ายเลยต่อยแบบ ต่อให้เข้าไปเธอก็ไม่ลืมอุ้ย
อ่ะ
โอ้
แปลก
เล่นที่เกมเจ็บที่ใจ
ๆอุ้ย
นี่ไงเราเป็นเหมือนบ๊อบแล้วตอนเนี้ยไม่มีหัวใจ
อุ้ย อะไรวะ
ข่มขืน
อุ้ย
หัวใจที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 
พอวางไว้ข้างนอกแล้วอะเอ้ยตรงแถวๆนั้นไม่น่าจะมีหัวใจอยู่ ตรงประตูอะ
ไม่นะบ๊อบฉัน ไม่ <laughs> เอ้าหัวใจเราหายไปไหนอะ อ๋อ
ไม่รู้
อันนี้หัวใจหายเฉย
อยู่ซ่อนอยู่นี่ อยู่กับเธอเปล่า
อุ้ย
อ๋อไม่ตกอยู่นี่เอง
นั้น เฮ้ย
คืองี้นะหมอผมจะทำการ
แปลก
ผ่าตัดหัวใจเป็นสิ่งแรกแล้วก็ต่อไปผมจะผ่าตัด ไอ้สโตมัค แล้วคุณก็ผ่าตัดขาไปนะหมอ โอเคได้เลยหมออะ
ๆได้เลย
หมอไปไหนอะ
เอ้าหยิบเลื่อยอยู่
อ๋อโอเคหมอได้เลยหมอผมเปิดประตูให้
เฮ้ยหมอทำไม <laughs> เฮ้ยหมอเป็นงั้นล่ะ
หมอก็ so scary อะ
เออ
ได้เลยหมอเราจะทำพร้อมกัน
แป๊บนึงนะ เลื่อย
แล้วถ้าผมทำ
ไอ้คลินิกเถื่อนไอ้เหี้ยโทรหาตำรวจ อุ้ยตัดจูออกไปด้วยเหรอ
เฮ้ยตัดฝั่งนู้นดีกว่า
เฮ้ยเลือดลดเลือดลด
เอาดีตัดกันเองอะเนี่ยจังหวะเนี้ย
หมอผมว่าผมรีบทำดีกว่าคนไข้ผมจะตุยละหน้าจอเราไม่มีหน้าจอบอกแล้วไม่เป็นไรหมอ เราทำเต็มที่เพื่อคนไข้แบบ
ตายกูว่าตายอีก
ตายตั้งแต่ต้นผ่าอย่างนี้แล้วแหละ
กูว่า ฉีดยา เออ
เอาแล้วก็ขอลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้ก็น่าจะเยอะมา เพียงเท่านี้แล้วใช่ไหม คุณหมอนิวแล้วก็เราไปลาไปก่อนแล้วกัน สำหรับบ๊อบไหนที่ตายไปก็ขอโทษด้วยนะเราก็เป็น
สวัสดีครับ
surgeon มือใหม่แต่โรงงานนี่มันโรงงานหมอเถื่อนโว้ย ไประบาย ฝากกดไลค์ด้วยครับ สวัสดีฉันชื่อชาวเดอร์ I am a surgeon now I'm gonna รักษาอยู่นะ <laughs> I'm gonna รักษาอยู่นะครับ I will be a doctor นะ See you in 6 years. Bye.